ของต๋าแหลวนะครับ ในต๋าแหลวเนี่ย ถ้าเฮาอู้เถิงเรื่องจื้อก่อนนะครับ จื้อก็บอกแล้วนะครับว่าต๋าก็คือดวงตานะครับ แหลวก็จะเป๋นเหยี่ยวชนิดนึ่ง แต่เป๋นเหยี่ยวขนาดเล็ก ตี้มีความไว แล้วก็จะโฉบเฉี่ยวลงมากิ๋นไก่น้อยนะครับ ต๋ามบ้าน อันเนี้ยก็คือตั๋วแหลวนะครับ นั้นสองอย่างเนี่ยมารวมกั๋นเป๋นต๋าแหลว ก็คือดวงต๋าหรือสายต๋าของสัตว์มีความว่องไวนะครับ ก็จะสามารถหันอะหยังต่างๆ ได้ด้วยความว่องไวและก็รอบตั๋วนะครับ เฮาเลยฮ้องว่าต๋าแหลว ในส่วนของก๋านปรากฏนะครับ จื้อต๋าแหลวเนี่ย ก็มีปรากฏในต๋ำนานปื๊นเมืองเจียงแสนตวย ได้อู้เถิงว่าในสมัยช่วงประมาณ 1600 นะครับ ต๋ามต๋ำนานนะครับ ในด้านความเจื้อต๋าแหลวนะครับ ต๋าแหลวตั๋วเนี้ยก็ถือว่าเป๋นของตี้มีฤทธิ์นะครับ เป๋นของขลังชนิดนึ่งของล้านนาเฮาเนาะ เป๋นของขนันนะครับ ใจ๊ได้ในงานอวมงคลแล้วก็งานมงคลตวยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เฮาจะปะกั๋นใจ๊ในงานมงคล ต๋าแหลวตั๋วนี้เนี่ยก็จะถือว่าเป๋นทั้งในลักษณะของก๋านกั๋นภูตผีปีศาจ กั๋นสิ่งบ่ดี กั๋นอะหยังตังหลายนะครับ เป๋นก๋านปักปั๋นเขตแดน ปักปั๋นเขต หรือว่าปักหื้อฮู้ว่าตรงเขตเนี่ยเป๋นเขตสำคัญนะครับ ห้ามเข้า ห้ามล่วงละเมิดอะหยังต่างๆ นะครับ ก๋านใจ๊นะครับ ต๋าแหลวเนี่ยก็ถ้าใจ๊ในสถานที่เนาะ เฮาก็จะหันว่าอย่างเช่น ก๋านสืบจะต๋าบ้าน จะต๋าเมือง ส่งเคราะห์บ้าน ส่งเคราะห์เมือง เฮาก็จะใจ๊ต๋าแหลว อันนี้จะเป๋นต๋าแหลวลักษณะตี้ใหญ่ขึ้นนะครับ เฮาฮ้องว่าต๋าแหลวหลวงนะ หรือบางทีบางเตื้อเนี่ย เฮาก็จะฮ้องว่าต๋าแหลวเมือง อันนี้ก็จะเป๋นลักษณะของต๋าแหลวหลวงตี้ใจ๊กับบ้านกับเมือง แล้วก็ถ้าเป๋นต๋าแหลวตี้ใจ๊กับหอเฮือนต่างๆ นะครับ ก็จะเป๋นต๋าแหลวอันน้อยๆ ตี้เฮาจะฮ้องกั๋นว่าต๋าแหลวเจ็ดจั๊นพ่อง ต๋าแหลวคาเขียวพ่อง ต๋าแหลวหญ้าคา หรือต๋าแหลวมงคลเจ็ดจั๊นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ก๋านฮ้องเนาะ ก็คือลักษณะเหมือนกั๋นนะครับ จะทำเป๋นไม้ไผ่เนี่ยมาสาน หื้อมีก๋านต่อเนื่องกั๋นเจ็ดชั้นนะครับ ในส่วนของความศักดิ์สิทธิ์ของต๋าแหลวนะครับ ก็จะมีหลากหลายระดับตวยเนาะ บางเตื้อเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์ในระดับนึ่งโดยบ่ต้องผ่านก๋านมนต์ บ่ต้องผ่านปลุกเสกอะหยังนะครับ ก็จะสานขึ้นมาเป๋นฮูปต๋าแหลว แล้วเฮาก็เอาไปปักต๋ามต้งต๋ามนาต๋ามอะหยังกั๋นอย่างบ่ดีได้เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อหื้อเกิดความเจื้อมั่นแหมนะครับ เพื่อหื้อเกิดความขลังเนาะ ก็จะมีก๋านปลุกเสกตวย บางเตื้อก็เขียนคาถา ก๋านปลุกเสกก็มีตึงครูบาอาจ๋ารย์นะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าก็มีนะครับ ป้อน้อยป้อหนานก็มี บางวัดก็จะเอาต๋าแหลวมาปลุกเสกแล้วก็แจกหื้อจาวบ้านเนี่ย เอาไปติดไว้ต๋ามบ้านต๋ามหอต๋ามเฮือนกั๋น บางวัดก็จะแป๋งเป๋นต๋าแหลวหลวงๆ หลายๆ จั๊นเนี่ย หื้อศรัทธาตี้ไปทำบุญเนี่ยได้ลอดต๋าแหลวเนี่ยนะครับ ก็จะหันว่าต๋าแหลวเนี่ยยังมีบทบาทในชีวิตของคนนะครับ ได้สร้างขวัญก๋ำลังใจ๋ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในชีวิตได้จนถึงปัจจุบันนะครับ